บ้านแล้วหลังจากเล่นน้ำนะครับ เดินซ้ายเดินขวานะครับปล่อยโซ่ให้เล่นน้ำนะครับผม ไป ไป ทางไปบ้านบ่ทางนู้นนี่ทางนี้ตัว เออเองจะไปถูไหนเออ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับตอนนี้ช่วงเย็นนะครับพาน้องมาปล่อยกินหญ้านะครับผม พาน้องมาปล่อยกินหญ้า ริมถนนริมบ้านนะครับ ตอนนี้น้องก็กินหญ้านะครับสั่นนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวสักครู่จะพา น้องอาบน้ำ ตอนนี้ก็ปล่อยให้กินหญ้าตามลำพังนะครับผม ช่วงเย็นๆส่วนเจ้าเทวฤทธิ์น้อยก็ เข้าในบ้านก่อนนะครับน้องวายุก็เย็นๆก็จะพาเดินเล่นออกกำลังกาย นี่ก็ปล่อยให้กินหญ้าตาม ธรรมชาติก่อนครับผม ดูกินหญ้าไปพลางๆนะครับผม ช่วงเย็นๆนะครับไม่มีอะไรเล่น ก็พาน้องวายุมากินหญ้านะครับดู การหลกหญ้านะครับไปแล้วนู่น เข้าป่าไปไหนไม่รู้แหละ ไม่รู้ไปไหนไหนไปไกลเลยเจ้าวายุ มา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 ฮ่าฮ่าฮ่า มาได้มา โอ้ไกลเลยนะครับ นี่แหละตอนเย็นๆก็พาให้เดินออกกำลังกายเดินกินตามธรรมชาติ ดูเจ้าวายุจะกินเกาะนะครับผม โอ้ย รู้แล้วเดี๋ยวนี้สั่งถอยก็ถอยนะครับผม โน่นไม่รู้จะไปกินที่ไหนหรอกเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละ ช้างน้อยที่มีอิสระนะครับผม เลือกกินตรงนี้บ้างตรงนี้นิดนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ไปลง น้ำจะอาบน้ำไหมนี่ วันนี้นะครับมันจะลงว่ายน้ำไหมตอนเย็นๆน้อง เจ้าวายุนี่จะกล้าลงไหม ดูขานะครับ หลบไม่ได้ก็เตะกิน สะเทือนนิดหน่อยนะครับปล่อยให้เย็นตามธรรมชาตินะครับผม ดูเจ้าวายุอาบน้ำนะครับผม ดูเจ้าวายุเล่นน้ำนะครับหลังจาก น้องไม่ได้เล่นน้ำมานานนะครับวันนี้ดูนะครับผม น้องมุดน้ำเก่งนะครับ ดูการเล่นน้ำของพลายวายุนะครับวันนี้เล่นตัวเดียวคนเดียวเลยนะครับผม โอ้ ดูเวลาน้องนะครับ เจ้าหนุ่มน้อย <coughs> ดูลีลาของเจ้าหนุ่มน้อยเล่นน้ำนะครับ เย็นๆนะครับผมจะเล่นตัวเดียว แต่จะมีควานคอยดูแลริมๆฝั่งนะครับ จะให้น้องเล่นน้ำ วันนี้สงสัยจะเล่นน้อยนะครับผม อ่า เป็นไง เอาเลยลูกตามสบายเลยวันนี้ หลายวันแล้วไม่ได้เล่นน้ำนะครับดู งานน้อยนะครับมุดน้ำ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเอานอนฝั่งนะครับ วันนี้ควานจะปล่อยให้เล่นเลยนะครับผม อ้าว ออกขึ้นมาได้เนาะ โอ้สันจะขึ้นได้ไหม โอ้ได้เนาะ เป็นยังไง นอนต่อ นี่เจ้าวายุเล่นนะครับคันเนื้อคันตัว ถูท้องนะครับผม เป็นยังไงดูเวลาเจ้าวายุเล่นน้ำนะครับผม ลงอีกแล้ว นี่นะครับช้างน้อยที่มีอิสระนะครับยามเย็นๆก็พาออกกำลังกาย พาน้องเล่นน้ำสดชื่นนะครับผม เป็นช้างน้อยที่อยู่ในป่า หรือในบ้านมีอิสระนะครับเล่นน้ำ อาบน้ำตามลำพังนะครับ เจ้าหนุ่มผมยาวนะครับผม ดูเลยละเจ้าหนุ่มผมยาวเอาเลื่อนขึ้นไม่ได้แล้ว คันขานะครับ โอ้โห กระเจียวออกเลยนะครับ ขึ้นฝั่งไม่ได้จนขี้แตกเลย เรา เล่นดินนะครับนี่แหละการเล่นของพลายวายุน้อย เอาว่าไงจะขึ้นได้ไหม หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วให้น้องเล่นตามสบายตามธรรมชาติเสร็จก็จะกลับบ้านนะครับผม ให้ไปเล่นดินโน้นนะครับ อยากกลับบ้านแล้วอยากจะไปถูเสานะครับผม อ่า อยากจะไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวควานก็เดินตาม หลังไปนะครับผม ไปแล้วเจ้าวายุ อยากจะไปถูเสาบ้านนะครับโอ้ ประเด็นนอนนะครับ โอ้โน ขันจังเลยนอนสบายกว่า เอาลุกไหมเอา ลุกเดินกลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็ ละกิจเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณแฟน เอฟ ซี ของน้องวายุทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจวายุนะครับผม รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ วันนี้ก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วหลังจากเล่นน้ำนะครับ เดินซ้ายเดินขวานะครับปล่อยโซ่ให้เล่นน้ำนะครับผม ไป ไป ทางไปบ้านบ่ทางนู้นนี่ทางนี้ตัว เออเองนี่จะไปถูไหนเออเจ้าชายจะไปไหนนี่เจ้าหนุ่มผมนี่ยาวนะครับ เล่นแล้วเล่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไม่คอน
ดูเจ้าวายุเล่นนะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับดูลีลา
เออว้า
ของน้องวายุนะครับ
ว้ายไม่ไหวแล้ว
ปล่อยให้เล่นเลยนะครับ
จะไม่ทำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมึงไม่ต้องมาจก
มี
ชอบคนจก
ญาติกลางบ้านมาเล่นนะครับผม
จกห้ามจก
มามานะครับเล่นดินมันคันนะครับตอนอาบน้ำมาใหม่ๆก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ดูเวลาของเจ้าวายุนะครับผม ดูลีลานะครับผม นี่เล่นแล้วเจ้าวายุนี่แหละครับเจ้าวายุน้อยบรรยากาศนะครับช้างที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ จะต้องเล่นอย่างนี้นะครับผม จะไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ นี่แหละเสาที่น้องเคยถูก็น้องจะมาถูประจำนะครับ ดูเจ้าวายุน้อยถูเสานะครับคันนะครับผม คันมากนะครับแล้วครับ ลีลาของน้องวายุนะครับ ช้างที่สมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าน้องไม่ ค่อยได้กินกล้วยมากนะครับกินแต่หญ้าแบบธรรมชาตินะครับควานตัดมาให้ ก็จะได้กินแบบธรรมชาติร่างกายก็จะได้สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับผม เจ้าวายุสองปีแล้วนะครับผม เป็นยังไงแฟนคลับของน้องวายุคิดถึงวายุบ้างไหม ดูนะครับ ดูลีลาของน้องนะครับนอนเล่นนะครับ ดู ลุกขึ้นแล้วครับมีแฟน เด็กๆมาเล่นด้วยก็อยากจะเล่นนะครับเออ อ๋อ พี่มัดแล้วครับวันนี้ก็คงขอลาเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับวันนี้ครับ สวัสดีนะครับผม